เศร้าให้เศร้าหน้ามันจังซี่ละ คันบ่ลำบากก็บ่ได้อยู่ได้กิน
เป็น หลกกล้าดำนากันนะครับพี่น้องครับไปดำหม่องใดครับบ้านนี่
โอ้ทงพุ่น
โอ้บ่ไปหน้าทงพุ่นบ่ครับเนี่ย
ครับสีไร
แต่ว่ากล้าก็งามอยู่เนาะครับเนาะ
กล้างามงามงาม
เออกล้างามอยู่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ พุ่นเด้อเบิ่งเพิ่นเตะกาอ้าวหยับมาตั้งพี่เด้อเพิ่นสิเตะกาใส่เด้อครับพี่น้องครับ มาตั้งพี่มาตั้งพี่มันตั้งสิว่าถือเพิ่นเตะกาใส่โอ้เฮาเตะแล้วเฮาหยุมหยุมแนวนี่สั่นออกบ่ครับบัดนี้ เป็นหยังล่ะครับคือหยุมสั่นออก โอ้หากมันขาดออก นี่คือเทคนิคของชาวนาเนาะ คือว่าเตะแล้วเขาก็เอาหยุมหากมันสั่นๆออก ตัวใดมันบ่มีหากนี่มันก็หลุดทิ่มแม่นบ่ครับ โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับ วิถีของชาวอีสานบ้านเฮาอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ อันนี้บ้านนี้หยังกว่าครับเนี่ย โอ้บ้านหนองแคนบ่ครับเนี่ย ตำบลหยังครับ โอ้บ้านหนองแคนตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ แน่นอนเลย เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาหาเบิ่งยากละเด้ครับนี่คนโลกาแนวนี้เนาะ บ่ใครมีเขาวานเอาเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องครับ มื้อนี้ได้โอกาสนะครับพี่น้องครับ ขี่รถผ่านมาเห็นเพิ่นหลกกล้าถอนกล้าพอดีนะครับ
โอ้ยไปมาเกือบตายที่สองมัดแต่ว่าโอ้
เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นมัดครับบาดนี้บาดนี้ก็มัดบ่ครับบาดนี้ หลังจากเตะแล้วก็มามัดกล้านะครับพี่น้องครับ โอ้เป็นวิถีที่สวยงามเด้อครับพี่น้องครับ วิถีของชาวอีสานบ้านเฮา ครับ
อันนั้นขาดอยู่ว่าผสม
แต่เก่าแต่แก่เพิ่นก็พาหลกแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ วิธีการหลกกานะครับวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ โอ้เป็นวิถีที่สวยงามเด้อครับพี่น้องครับหาเบิ่งยากแล้วเด้อครับตอนนี้
น้ำมันหลายมันเลยลุกเนี่ย
ครับ บ้านหนองแคนตำบลขะยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เป็นหลกกานะครับภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าหลกกานะครับพี่น้องครับย่ำคำแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเป็นหลกกากัน หลกกาแล้วก็มาเตะครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลกแล้วก็สั่นๆ ครับ นี่แหละครับ บ้านหนองแคนนะครับ พี่น้องครับ บ้านหนองแคน
เสียงคือเคยได้ยิน
บ่ เคยเห็นในโทรศัพท์ เคยได้ยินในโทรศัพท์บ่ครับ
เออ
โอ้ แสดงว่าเคยเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ โอ้ พี่น้องครับ ลมก็พัดใบกล้าไสวเลยครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ เป็นวิถีที่สวยงามของชาวศรีสะเกษบ้านเฮาครับ พี่น้องครับ เอาละครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ